กระแสต่อต้านการทำงานเลิกเอางานนำชีวิตหรือที่เรียกว่า antiwork กำลังเป็นกระแสที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศทั่วโลกเลยค่ะ เมื่องานหมดความหมายในรูปแบบเดิมๆแล้ว คลิปนี้ก็เลยจะชวนทุกคนมาคุยกันว่าแล้วงานในรูปแบบใหม่ความหมายใหม่ของคนยุคนี้เนี่ยมันควรจะเป็นยังไง และคุณกำลังตกอยู่ในกระแส antiwork หรือเปล่า พัฒน์ภานุนันท์หยิบข่าวธุรกิจจาก TODAY Bizview มาเล่าให้ฟังค่ะ กระแสการลาออกครั้งใหญ่ในหลายๆประเทศทั่วโลกในช่วงที่ผ่านมาหรือที่เรียกกันว่า thegreatresignation นะคะก็ลากยาวมาจนถึงปีนี้ค่ะ อย่างในสหรัฐอเมริกาก็มีตัวเลขในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ อย่างเดือนมกราคมแล้วก็กุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ สี่ ล้านกว่าคนเลยที่ลาออก บางก็ลาออกจากงานประจำไปเลย บางก็เปลี่ยนสาขาอาชีพค่ะ สาเหตุสำคัญเนี่ยก็มาจากโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ทางองค์กรด้านตลาดแรงงาน โอ อี ซี ดี บอกว่าโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดวิกฤตตลาดแรงงานที่ร้ายแรงที่สุด นับตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่หรือว่า Great Depression หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลง สถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาปกติแล้วนะคะ จากการที่ผู้คนได้รับวัคซีนเนาะแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ ภาคธุรกิจเนี่ยก็ดำเนินการตามปกติกลับมารับคนเข้าทำงานค่ะ ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าเออมันน่าจะกลับมาได้เหมือนเดิมนะ คนน่าจะกลับมาทำงานกันมากขึ้น ฟื้นตัวคึกคักมากขึ้น แต่ในความเป็นจริงมันกลับไม่เป็นแบบนั้นค่ะ คนว่างงานส่วนหนึ่งยังไม่สามารถกลับสู่แรงงานได้ในเร็ววันนะคะ และก็ที่สำคัญเนี่ยมันยังมีคนอีกกลุ่มที่ลาออกเพิ่มด้วย และจำนวนก็สูงเป็นประวัติการณ์เลยค่ะ อย่างในสหรัฐอเมริกาตัวเลขจากกระทรวงแรงงานปลายปี หกสี่ สัดส่วนจำนวนคนต่องานคิดเป็น หกสิบ ต่อร้อยเลยนะ คือพูดง่ายๆคือคนหนึ่งคนมีงานให้เลือกทำเกือบสองงานเลยทีเดียว แต่อัตราคนลาออกกลับสูงมาก และก็สูงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง คำถามสำคัญก็คือทำไมคนจำนวนมากยังไม่กลับเข้าสู่ตลาดแรงงาน ทั้งๆที่มีงานจำนวนมากรองรับ และทำไมถึงมีการลาออกมากขนาดนี้ ก็มีผู้ที่เริ่มตั้งข้อสังเกตกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือ Financial Times ค่ะ เขาก็บอกเอาไว้ว่า เออเนี่ยเป็นเพราะสังคมสมัยใหม่นะคะ ที่ให้คำนิยามให้ความหมายกับงานที่มันแตกต่างไปจากเดิม Financial Times ได้ยกตัวอย่างหัวข้อการสนทนาหนึ่งบนเว็บไซต์ Reddit ซึ่งเป็นเว็บของต่างประเทศที่มีลักษณะคล้ายๆกับเว็บไซต์พันทิปบ้านเรา ที่เปิดให้คนเข้ามาสร้างห้องสร้างกระทู้สนทนาประเด็นต่างๆได้ โดยใน Reddit เนี่ยจะมีห้องย่อยห้องหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า antiwork หรือแปลประมาณว่าแบบไม่เอางานต่อต้านงานอะไรแบบนี้ โดยเป็นห้องที่มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องงานล้วนๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ประสบการณ์การทำงานที่แย่ แฉหัวหน้ากดขี่ แล้วก็ช่วยกันแนะนำให้คำปรึกษาคนในกลุ่มให้ลาออกจากงานแย่ๆที่น่าสังเกตก็คือห้องสนทนานี้เนี่ยได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเยอะมากเลยนะคะ อย่างในเดือนตุลาคมปี สองพั พันยี่สิบ antiwork มีสมาชิกประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คน แต่ตอนนี้นะคะพอไปเช็คมาแล้ว โอ้โห สมาชิกอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสน คนเข้าไปแล้ว คือเยอะมากๆ เติบโตเป็น สิบ เท่าเลย และเคยเป็นห้องสนทนาที่มีการแสดงความคิดเห็นมากที่สุดติด top ไฟว์ บน Reddit ด้วย สิ่งนี้สะท้อนอะไร มันสะท้อนว่าคนในยุคนี้กล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์งานมากขึ้น จากเดิมเนี่ยงานเปรียบเสมือนกับจุดสูงสุดในชีวิตนะคะ บางคนเนี่ยทุ่มเทให้กับการทำงานเพื่อความก้าวหน้าเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ แต่ตัดภาพมาในวันนี้เราเริ่มตั้งคำถามต่องานที่เราทำอยู่ ทั้งอภิมหาการลาออก แล้วก็การเติบโตของกระแส antiwork บนโลกออนไลน์เนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นว่าคนยุคนี้มีแนวคิดมีทัศนคติต่องานที่มันเปลี่ยนแปลงไปละ ไม่ได้มองว่างานมันเป็นที่สุดของชีวิตนะคะ และก็พูดง่ายๆคืองานมันอาจจะเริ่มหมดความศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว จากในช่วงโควิด สิบเก้า หลายคนต้องทำงานที่บ้านต้อง work from home กลายเป็นว่าทำงานมากกว่าตอนไปออฟฟิศซะอีก เส้นแบ่งระหว่างชีวิตส่วนตัวแล้วก็การทำงานเนี่ยมันเลือนรางมากๆ จนแทบจะเป็นสิ่งเดียวกันไปแล้ว งานสามารถพุ่งเข้ามาหาเราได้ตลอดแม้จะอยู่ที่บ้านอยู่ในเวลาส่วนตัว อาจพูดได้ว่า work from home เป็นต้นเหตุของอาการเหนื่อยล้า ตึงเครียดและหมดไฟ กระแส anti-work นะคะก็รุนแรงถึงขั้น Goldman Sachs ซึ่งก็เป็นบริษัทด้านการเงินบอกไว้ในงานวิจัยนะคะ บอกว่า antiwork เนี่ยในระยะยาวมันอันตราย เพราะว่ามันทำให้คนเนี่ยรู้สึกเกลียดชังงานมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าอำนาจการต่อรองมันได้เริ่มโอนย้ายมาฝั่งของแรงงานมากขึ้นกว่าเดิมด้วย เห็นได้ชัดจากฝั่งนายจ้างบริษัทใหญ่ๆหลายแห่งที่เคยปลดคนไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้กลับต้องเจอปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก ถึงจะเพิ่มแรงจูงใจทางสวัสดิการ ขึ้นค่าจ้าง เพิ่มวันหยุดอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ก็ยังไม่สามารถดึงดูดให้คนกลับเข้ามาทำงานได้มากนัก นอกจากนี้การที่มีโซเชียลมีเดียนะคะ ก็ทำให้อำนาจเนี่ยมันตกมาอยู่ในมือของลูกจ้างมากขึ้นนั่นเอง เวลาที่เราเจอนายจ้างแย่ๆ เจอบริษัทที่เอารัดเอาเปรียบเราเนี่ย เราก็สามารถใช้โซเชียลมีเดียในการเรียกร้องความเป็นธรรมได้นะคะ สามารถที่จะสร้าง community ของคนที่ตกอยู่ในภาวะเดียวกันได้ค่ะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วง สอง ปีกว่าๆที่ผ่านมาค่ะ จริงอยู่นะคะที่แนวโน้ม anti-work เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองส่วนบุคคลค่ะ คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ anti งานนะคะ อาจจะไม่ได้รู้สึกต่อต้านการทำงานแต่อย่างใด แต่บางคนเขาก็ต่อต้าน และมันก็ยังแยกย่อยไปอีกหลายระดับด้วยกันคนที่ anti-work บางคนเนี่ยเขาอาจจะถึงขั้นลาออกจากงานประจำไปเลย ไม่กลับมาทำแล้ว หรือว่าผันตัวไปทำงานฟรีแลนซ์ ทำธุรกิจส่วนตัว เดินตามจังหวะชีวิตของตัวเองไป อันนี้ก็แล้วแต่จะเลือก หรือบางคนเขาอาจจะยังเชื่อมั่นในงานประจำนะ แต่ก็อาจจะเลือกทำงานในบริษัทที่มันมีความยืดหยุ่นมากขึ้น มีเวลาได้ใช้ชีวิตมากกว่าเดิม สิ่งสำคัญก็คือฝั่งของนายจ้างและก็ลูกจ้างเนี่ยต้องหาจุดที่มันลงตัวพอดี เพื่อที่จะไปต่อกันได้ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นหลาย ๆ บริษัทออกนโยบายใหม่ที่สอดคล้องไปกับสถานการณ์ปัจจุบัน ลูกจ้างโอเครับได้ และธุรกิจไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะคะ อย่างเช่น ให้ทำงานแบบยืดหยุ่นแค่ สี่ วันต่อสัปดาห์ Workation ไปพักผ่อนไปทำงานพร้อม ๆ กันได้ รวมถึงให้ค่าตอบแทนที่เหมาะสม ให้สวัสดิการที่เป็นธรรม ฟังเสียงของลูกจ้างให้มากขึ้น เมื่อลูกจ้างโอเคกับบริษัทแล้วมีความสุขกับงานที่ทำแล้วก็เห็นคุณค่าว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำงานอะไรอยู่นะคะ สุดท้ายมันก็จะเกิด productivity ต่อบริษัทค่ะ บริษัทก็ได้ประโยชน์ไปด้วย มันก็ win-win ทั้งคู่ นี่ก็น่าจะเป็นแนวทางการทำงานของคนรุ่นใหม่ที่น่าจะยั่งยืนต่อไปได้ค่ะ
Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้